สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับเบนอีกแล้วนะคะ ในเพจแหนแดงอุดรนะคะ ตอนนี้ก็เห็นเพื่อนๆหลายๆท่านนะคะกำลังนะคะ ปักดำเพราะว่าฝนเริ่มมานะคะ หลายๆพื้นที่นะคะ เริ่มดำนาแล้วนะจ๊ะก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ หาแหนแดงไปปล่อยนะคะ นี่ ส่วนตัวเบนล่ะคือเฮ็ดสูตรนี้เลยนะคะ คืออ่า เบนจะปล่อยตอนเพิ่นมาตีดินให้นะคะ คือมาปั่นให้นะคะรถไถสีส้มเพิ่นมาปั่นเนาะแล้วก็ก่อนที่แม่เพิ่นจะปักดำนะคะอ่าอ่าเบนปล่อยไปสองรอบนะคะ อันนี้คือแบบว่าอันนี้คือแบบทดลองเบิ่งซื่อๆนะคะ ว่าผลลัพธ์มันสิเป็นจังไดแบบว่าผลลัพธ์เกินคาดนะคะเบนปล่อยแค่สามกิโลนะคะ พี่น้องปล่อยแค่สามกิโลเท่านั้นนะคะอ่าสน สำหรับเพื่อนๆคนใดนะคะ สนจิตสนใจนะคะ อยากได้แหนแดงหรือว่าอ่าจะเอาไปปล่อยลงไร่ลงนาหรือว่าเอาไปลงในสาปลานะคะ เพื่อจะเป็นอาหารสัตว์นะคะ เพื่อลดต้นทุน สามารถทักทายเบนมาได้นะคะ เบนมีจำหน่ายนะคะ ตอนนี้เนาะราคาพิเศษพร้อมนะคะสำหรับผู้ใดสิเอาไปลงไร่ลงนาแล้วก็ผู้ใดสิเอาไปเป็นอาหารสัตว์นะคะสำหรับให้ปูให้ปลาให้หอยเนาะหรือเอาไปลงสระนะคะ เพื่อที่จะไว้ทาตักให้สัตว์เลี้ยงเฮาแบบว่าบ่หมดจักเทื่อนะคะแหนแดงดีๆอีหลีนะคะอ่าแล้วก็มีเพื่อนๆนะคะ ถามมาว่า เบนใส่ปุ๋ยอีหยังอ่าแหนแดงคืองามอ่าข้าวคืองามนะคะ เบนกะใส่ฝุ่นขี้ไก่นะคะสองรอบนะเพื่อนๆแต่ว่าบ่ได้ใส่หลายนะคะอ่าเบนบ่ได้ใส่หลายนะเบนใส่บางๆนะคะอ่าหมดให้นี่ก็ใส่อ่าสองเทื่อก็แค่สามกระสอบนะคะอ่าเพราะว่าเบนบ่ได้ใส่หลายเนาะเพื่อนๆย่านแบบว่าข้าวเพิ่นงามโพดนะคะ เดี๋ยวเพิ่นจะล่มเนาะอีกจักหน่อยอ่าเบนคิดว่าน่าจะได้มาเอามาเกี่ยวใบเพิ่นไว้นะคะ เพราะว่าแม่เพิ่นดำวันที่สิบสามมิถุนายนหกสี่นะคะมื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมหกสี่นะคะ ทุกคนอันนี้ค่ะเป็นกับมาอัปเดตเนาะอ่าเรื่องศัตรูพืชนี่บ่ต้องย้านนะคะพอปล่อยแหนแดงเนาะทุกคนบ่ต้องย้านนะจ๊ะอ่าทั้งหอยทั้งอีกระปูอ่าพอมีแหนแดงปุ๊บเพิ่นก็จะไปกินแหนแดงนะคะเพิ่นบ่ได้มากินต้นข้าวเฮาเนาะข้าวเฮาเลยงามเลยแตกกอดีนะคะ สังเกตว่าเพื่อนๆนาเบนกะหอยเชอรี่กะหลายนะคะ อีกระปูกะหลายนะแต่ว่า ข้าวก็ยังงามยังแตกกอดีนะคะ ให้สังเกตเบิ่งนะคะอ่าทั้งที่แบบว่ากากับบ่ได้แข็งแรงหยังกาก็อ่อนนะคะ กาบ่เปื่อยเลยนะคะแล้วก็บ่มีบักหอยมากินพร้อมนะคะเพราะว่าเฮาปล่อยแหนแดงลงไปเนาะเพราะแหนแดงเพิ่นขยายตัวอ่าทั้งปลาทั้งกบทั้งเขียดนะคะโอ้ยทุกสิ่งอย่างนะคะได้เป็นอาหารของเขาเนาะนี่เขาก็มาหาจิกกินนะจ๊ะเพื่อนๆจิกกินเลยเนาะอ่า นี่ค่ะ งามๆเลยเด้อพี่น้องฝนคงตะตกนะจ๊ะตกได้สองมื้อนี่นะจ๊ะมื้อวานมื้อก่อน อ่ามื้อนี้ก็ตกแน่นิดหน่อยนะคะ แต่บ่แห้งปานใดเนาะน้ำก็เลยมีน้ำนะคะ น้ำก็เลยขึ้นนะทุกคนเนาะ นี่จ้ะ โอเคค่ะเพื่อนๆท่านใดสนจิตสนใจก็ทักทายเบนมาได้นะคะมื้อนี้เบนแหนแดงอุดรไปละจ้าบ๊ายบาย